สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ หลังสถานการณ์โควิดเป็นต้นมานะครับ อุตสาหกรรมภาพยนตร์อาจจะดีขึ้นตามลำดับ แต่ว่าก็ยังประสบปัญหาที่ค่อนข้างร้ายแรงครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของจำนวนผู้ชมที่ลดลงครับ แล้วก็การแย่งรอบฉายกันเองของบรรดาหนังบล็อกบัสเตอร์ต่างๆ จนถึงตอนนี้ครับมีอีกปัญหาหนึ่งที่คนในวงการฮอลลีวูดเริ่มหนักใจครับ ก็คือบรรดาหนังเล็กหนังอาร์ตที่เคยเป็นตัวเต็งในเวทีประกวดต่างๆ เริ่มมีผู้ชมลดลงเช่นกัน แล้วก็ลดลงในอัตราที่น่าใจหายครับ
The only way these women are going to go on the record
Is if they all jump together.
We're all here, Harvey.
Who have you talked to?
แม้จะสร้างจากเรื่องจริงครับ ที่จุดกระแสให้เฟมินิสต์และก็ แฮชแท็ก มีทู กลายเป็นเทรนด์ไปทั่วโลกยาวนานหลายปี แต่ดูเหมือนว่าภาพยนตร์เรื่อง She Said หนังที่เล่าถึงเบื้องหลังการทำงานของผู้สื่อข่าวหญิงจากนิวยอร์กไทมส์ที่เปิดโปงพฤติกรรมฉาวของฮาร์วีย์ ไวน์สตีนกลับไม่ได้เสียงตอบรับที่น่าพอใจนัก นั่นคือทำรายได้ไปเพียง สองจุดสอง ล้านดอลลาร์สหรัฐ แม้จะเข้าฉายถึง สองพันสองร้อย โรงภาพยนตร์ทั่วสหรัฐก็ตามครับ ทำให้นี่กลายเป็นภาพยนตร์จากค่ายใหญ่ที่ทำสถิติรายได้ต่ำที่สุดในประวัติศาสตร์
Hi. Hi. We're from the New York Times.
ของฮอลลีวูด
I believe you used to work for Harvey Weinstein.
ผู้สังเกตการรายหนึ่งนะครับ วิเคราะห์ว่าเป็นเพราะเนื้อหาของหนังที่อาจจะเครียดเกินไป ไม่เหมาะกับบรรยากาศที่คนส่วนใหญ่กำลังประสบปัญหาหลายด้าน
The greatest desire that if we were not able to publish this story, this editor would be able to.
ทั้งเรื่องของราคาพลังงาน จากสงครามในยูเครน และปัญหา เศรษฐกิจ ซึ่งทำให้ผู้ชมส่วนใหญ่ในเวลานี้ครับ ไม่อยากชมภาพยนตร์ที่ตีแผ่สังคมอีกต่อไป อาจจะอยากหาภาพยนตร์ที่มีความสนุกสนานหลีกหนีจากความเครียดในชีวิตประจำวันมากกว่าครับ
Next time those schmucks say anything bad about those kids, you're gonna say something. You're gonna be a mensch, okay? Firm handshake. Okay, give me a hug.
ปัญหาของภาพยนตร์อาร์ตนะครับ หรือภาพยนตร์ระดับรางวัลที่รายได้ตกต่ำไม่ได้จบในเรื่องเดียวครับ หากยังกินไปถึงภาพยนตร์เรื่องอื่นๆที่ออกฉายในเวลาเดียวกันด้วยครับ ไม่ว่าจะเป็น Armageddon Time นะครับ ที่นำแสดงโดยดาราดังอย่างเซอร์แอนโทนี ฮอปกิน และแอน แฮทธาเวย์
Came over here.
หากฉายไปได้เพียงหนึ่งเดือนก็ทำรายได้ไปเพียง หนึ่งจุดแปด ล้านดอลลาร์สหรัฐเท่านั้น ขณะที่หนังปาล์มทองคำอย่าง Triangle of Sadness ก็ทำรายได้ไปเพียง สามจุดแปด ล้านดอลลาร์สหรัฐ แม้แต่ทาหนังรางวัลนักแสดงนำยอดเยี่ยมจากเทศกาลเวนิส ที่เป็นฝีมือการแสดงของเคท แบลนเชตต์ แล้วก็ได้คะแนนใน Rotten Tomato สูงถึง เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็ทำรายได้ไปไม่ถึง ห้า ล้านดอลลาร์ แม้จะฉายมาเกือบ สอง เดือนแล้วก็ตามครับ ซึ่งทางผู้สร้างก็มองว่าเหตุผลส่วนหนึ่งที่คนดูน้อยลง อาจเป็นเพราะนักแสดงระดับแม่เหล็กมีจำนวนน้อยเกินไปครับ รวมถึงเนื้อเรื่องของภาพยนตร์ที่ค่อนข้างหดหู่ ที่สำคัญครับอีกสาเหตุหนึ่งที่น่าสนใจนั่นก็คือกลุ่มคนที่มักจะดูหนังคุณภาพและก็หนังอาร์ต อาจจะไม่ใช่กลุ่มคนที่เข้ามาชมภาพยนตร์ในโรงอีกต่อไปแล้วก็เป็นไปได้เช่นกันครับ
He was my destiny.
อย่างไรก็ตามข้อมูลอีกด้านหนึ่งก็บอกว่าไม่ใช่ว่าภาพยนตร์อาร์ตหรือว่าภาพยนตร์ที่เป็นหนังรางวัลจะไม่ประสบความสำเร็จเลยในการฉายในโรงภาพยนตร์นะครับ มีภาพยนตร์จำนวนไม่น้อยที่สามารถทำรายได้ได้ดีครับ ไม่ว่าจะเป็นเอลวิสชีวประวัติที่สร้างจากเรื่องราวของราชาร็อกแอนด์โรลเอลวิสเพรสลีย์ก็ทำรายได้ทั่วโลกไปเกือบ สามร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ นอกจากนี้นะครับยังมีหนัง comedy multiverse อย่าง Everything Everywhere All at Once ที่นำแสดงโดยมิเชลโยก็ยังทำรายได้สูงถึง หนึ่งร้อยสาม ล้านดอลลาร์สหรัฐทั่วโลก นอกจากนี้ยังมี The Menu หนังสยองขวัญเรื่องราวของครัวเชฟมิชลินนะครับซึ่งเปิดตัวด้วยรายได้สูงถึง เก้า ล้านดอลลาร์สหรัฐเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ ซึ่งทั้งหมดนะครับก็มีคนวิเคราะห์ว่าล้วนเป็นส่วนผสมของงานอาร์ตกับช่องภาพยนตร์ที่เป็นที่นิยมไม่ว่าจะเป็นทั้งดนตรีตลกและก็หนังสยองขวัญนะครับทำให้สามารถดึงดูดผู้ชมรุ่นใหม่ให้เข้ามาชมในโรงภาพยนตร์ได้ อย่างไรก็ตามครับ หลายคนก็มองว่าความสำเร็จที่กล่าวมาแล้วก็คงไม่พอจะยื้อสถานการณ์ให้ดีขึ้นได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแข่งขันกับสตรีมมิ่งหรือหนี้สินที่เกิดจากบรรดาค่ายหนังไปพยายามลงทุนเปลี่ยนแพลตฟอร์มไปในโลกออนไลน์ ทำให้มีแนวโน้มไม่น้อยครับที่บรรดาค่ายหนังยักษ์ใหญ่ต่างๆที่เคยเป็นผู้ลงทุนให้กับภาพยนตร์อาร์ตและก็หนังรางวัลต่างๆจะพยายามรัดเข็มขัดแล้วก็อาจจะมีภาพยนตร์คุณภาพแบบนี้ออกมาฉายน้อยลงไปเรื่อยๆครับ พบกับมองมุมหนังได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีครับ